เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้เป็น Honda Civic นะครับ Civic ปี สองพันสาม Dimension สวยๆเลยกับราคา ถูกกว่าหน้าเต็นท์นะครับ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับ ปี ศูนย์สาม เครื่องดีเกียร์ออโต้ สภาพดีไม่เคยแกสครับ สดๆ พร้อมสเกิร์ตล่างรอบคัน สปอยเลอร์หลังด้วย ภาษี หกเจ็ด นู่นเลยครับ ใช้กันยันปีหน้าไว้ต่อกันใหม่ยาวๆไปครับ สีสันเดิมบาง เรียบสวยเงางาม แม็กฮอนด้าครับ กับยางดอกหนาๆใช้ได้ยาวหลายปี คุ้มครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยนะครับ มีมาให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลย ตอนนี้เราก็รีวิวดูคันนี้กันเรื่อยๆครับ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ภายในยังสะอาดนะครับ เบาะหนังไม่ขาดครับ อาจจะมียับบ้าง เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน พวงมาลัย power ขับนิ่มนวล ขับดีวิ่งชิวแน่นอน Honda นะครับ Honda Civic ด้วยคันนี้ เนี่ยเครื่อง วีเทค นะครับ คานหน้าเรียบๆ ไม่มีรอยชน ซุ้มโช้คซ้ายขวาสภาพดี ไม่มีรอยชนเช่นกัน โฟมเดิมจากโรงงานยังอยู่เลยนะครับ โฟมดำๆเลยครับ ยางอะไหล่มีให้ สนใจสายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ